น้ำปลาร้านะคะ ทีนี้ก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เปิดแก๊สเลยค่ะทุกคน เข้าป่าหาหน่อไม้พี่น้องบ่ายแล้ว หาหน่อไม้ไล่พี่น้องหักโปะโปะเอาประมาณห้าหกยอดเนาะค่ะ บ่เอาหลายเครื่องปั่นแล้วก็มาเทลงหม้อเลยจ้า เทส่วนผสมลงไปก็คือข้าวเบื่อกับพริกนะคะทุกคน ชูรสพากันม่วนมาเด้พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพร้อมกินแล้วพี่น้อง ตักใส่ถ้วย ตามด้วย เครื่องปั่นแล้วก็มาเทลงหม้อเลยจ้า เทส่วนผสมลงไปก็คือข้าวเบื่อกับพริกนะคะทุกคน ชูรสชูรสนะคะทุกคน แล้วก็มีข้าวเบื่อตำใส่พริกแล้วก็มีผักขะแยงแล้วก็ลูกโดด เอาใบยะนางที่พิมพ์ปั่นใส่ พากันม่วนมาเด้พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพร้อมกินแล้วพี่น้อง ตักใส่ถ้วย เครื่องปั่นแล้วก็มาเทลงหม้อเลยจ้า เทส่วนผสมลงไปก็คือข้าวเบื่อกับพริกนะคะทุกคน ชูรสหลายเพราะว่ากินคนสองคนเนาะ ได้แล้วพิมพ์ก็สมาทุบมาโหลกโปกเปกต้มพี่น้องต้มประมาณสักสิบห้านาที และส่วนผสมก็จะมีปลาร้าได้ที่เลยพี่น้องปล่อยพดๆจักหน่อยก็จะใส่ผักขะแยงเลยจ้ะ นี่ใส่ผักขะแยงก็ลูกโดดลงไปพร้อมกันเลยพี่น้อง ได้ที่เลยพี่น้องปล่อยพดๆจักหน่อยก็จะใส่ผักขะแยงเลยจ้ะ นี่ใส่ผักขะแยงก็ลูกโดดลงไปพร้อมกันเลยพี่น้อง พากันม่วนมาเด้พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพร้อมกินแล้วพี่น้อง ตักใส่ถ้วย ถ้วยก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้องกินผู้เดียว กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปแกงหน่อไม้ เข้าป่าหาหน่อไม้พี่น้องบ่ายแล้ว หาหน่อไม้ไล่พี่น้องหักโปะโปะเอาประมาณห้าหกยอดเนาะค่ะ บ่เอาละเวลาแกงประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีเนาะพี่น้อง ประมาณนั้นเนาะประมาณสิบห้า สิบนาทีพี่น้องเอาเอาแค่สิบนาทีพอ เนี่ยตอนนี้ก็ น้ำปลาร้านะคะ ทีนี้ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเปิดแก๊สเลยค่ะทุกคน เวลาแกงประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีเนาะพี่น้อง ประมาณนั้นเนาะประมาณสิบห้า สิบนาทีพี่น้องเอาเอาแค่สิบนาทีพอ เนี่ยตอนนี้ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะทุกชูรสนะคะทุกคน แล้วก็มีข้าวเบื่อตำใส่พริกแล้วก็มีผักขะแยงแล้วก็ลูกโดด เอาใบยะนางที่พิมพ์ปั่นใส่ ตามด้วย ตามด้วยชูรสนะคะทุกคน แล้วก็มีข้าวเบื่อตำใส่พริก แล้วก็มีผักขะแยงแล้วก็ลูกโดด เอาใบยะนางที่พิมพ์ปั่นใส่เครื่องปั่นแล้วก็มาเทลงหม้อเลยจ้า เทส่วนผสมลงไปก็คือข้าวเบื่อกับพริกนะคะทุกคน ชูรสหลายเพราะว่ากินคนสองคนเนาะ ได้แล้วพิมพ์ก็สามารถทุบมาโหลกโปกเปกต้มพี่น้องต้มประมาณสักสิบห้านาที และส่วนผสมก็จะมีปลาร้าก็ปล่อยให้เพิ่นร้อนเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นข้าวเบื่อสุกพี่น้องก็สิใส่เครื่องปั่นแล้วก็มาเทลงหม้อเลยจ้า เทส่วนผสมลงไปก็คือข้าวเบื่อกับพริกนะคะทุกคน ชูรสเครื่องปั่นแล้วก็มาเทลงหม้อเลยจ้า เทส่วนผสมลงไปก็คือข้าวเบื่อกับพริกนะคะทุกคน ชูรสหลายเพราะว่ากินคนสองคนเนาะ ได้แล้วพิมพ์ก็สามารถทุบมาโหลกโปกเปกต้มพี่น้องต้มประมาณสักสิบห้านาที และส่วนผสมก็จะมีปลาร้าถ้วยกระบอกใหญ่เดี๋ยวพี่น้องกินผู้เดียว กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปแกงหน่อไม้ได้ทีเลยพี่น้องปล่อยเพิ่นพดจักหน่อยก็สิใส่ผักกะแยงเลยจ้ะ นี่ใส่ผักกะแยงก็ลูกโดดลงไปพร้อมกันเลยพี่น้อง ที่นี่ก็หอมหอมเลยพี่น้อง บ้านเครื่องปั่นแล้วก็มาเทลงหม้อเลยจ้า เทส่วนผสมลงไปก็คือข้าวเบื่อกับพริกนะคะทุกคน ชูรสหลายเพราะว่ากินคนสองคนเนาะ ได้แล้วพิมพ์ก็สามารถทุบมาโหลกโปกเปกต้มพี่น้องต้มประมาณสักสิบห้านาที และส่วนผสมก็จะมีปลาร้าเข้าป่าหาหน่อไม้พี่น้องบ่ายแล้วหาหน่อไม้ไล่พี่น้องหักโปะโปะเอาประมาณหาหกหยอดเนาะค่ะบ่เอาละเครื่องปั่นแล้วก็มาเทลงหม้อเลยจ้า เทส่วนผสมลงไปก็คือข้าวเบื่อกับพริกนะคะทุกคน ชูรสถ้วยกระบอกใหญ่เดี๋ยวพี่น้องกินผู้เดียว กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปแกงหน่อไม้ก็ปล่อยให้เพิ่นร้อนเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นข้าวเบื่อสุกพี่น้องก็สิใช้เวลาแกงประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีเนาะพี่น้อง ประมาณนั้นเนาะประมาณสิบห้า สิบนาทีพี่น้องเอาเอาแค่สิบนาทีพอเนี่ยตอนนี้ก็ชูรสนะคะทุกคน แล้วก็มีข้าวเบื่อตำใส่พริก แล้วก็มีผักขะแยงแล้วก็ลูกโดด เอาใบยะนางที่พิมพ์ปั่นใส่ได้ทีเลยพี่น้องปล่อยเพิ่นพดจักหน่อยก็สิใส่ผักขะแยงเลยจ้ะ นี่ใส่ผักขะแยงกับลูกโดดลงไปพร้อมกันเลยพี่น้อง ไผอยู่ใกล้ได้กินเลยแหละพี่น้องกินหอมของผักขะแยงเนาะ กระสันก็เสื่อนหอมดอกผักขะแยงบ่เนาะ ยามมื้อแลง ที่นี่ก็หอมหอมเลยพี่น้อง บาด ตามด้วย ไผอยู่ใกล้ได้กินเลยแหละพี่น้องกินหอมของผักขะแยงเนาะ กระสันก็เสื่อนหอมดอกผักขะแยงบ่เนาะ ยามมื้อแลง ตามด้วย ชูรสนะคะทุกคน แล้วก็มีข้าวเบื่อตำใส่พริกแล้วก็มีผักขะแยงแล้วก็ลูกโดด เอาใบยะนางที่พิมพ์ปั่นใส่ น้ำปลาร้านะคะ ทีนี้ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเปิดแก๊สเลยค่ะทุกคน เวลาแกงประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีเนาะพี่น้อง ประมาณนั้นเนาะประมาณสิบห้า สิบนาทีพี่น้องเอาเอาแค่สิบนาทีพอ เนี่ยตอนนี้ก็ เข้าป่าหาหน่อไม้พี่น้องบ่ายแล้วหาหน่อไม้ไล่พี่น้องหักโปะโปะเอาประมาณหาหกหยอดเนาะค่ะ บ่เอาละ ก็ปล่อยให้เพิ่นร้อนเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นข้าวเบื่อสุกพี่น้อง ก็สิใส่ไผอยู่ใกล้ได้กินเลยแหละพี่น้องกินหอมของผักขะแยงเนาะ กระสันก็เสื่อนหอมดอกผักขะแยงบ่เนาะ ยามมื้อแลง น้ำปลาร้านะคะ ทีนี้ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเปิดแก๊สเลยค่ะทุกคน เครื่องปั่นแล้วก็มาเทลงหม้อเลยจ้า เทส่วนผสมลงไปก็คือข้าวเบื่อกับพริกนะคะทุกคน ชูรสชูรสนะคะทุกคน แล้วก็มีข้าวเบื่อตำใส่พริกแล้วก็มีผักขะแยงแล้วก็ลูกโดด เอาใบยะนางที่พิมพ์ปั่นใส่ไผอยู่ใกล้ได้กินได้แหละพี่น้องกินหอมของผักขะแยงเนาะ กระสันก็เสื่อนหอมดอกผักขะแยงบ่เนาะ ยามมื้อแลงหลายเพราะว่ากินคนสองคนเนาะ ได้แล้วพิมพ์ก็สมาทุบมาโลกโปกเปกต้มพี่น้องต้มประมาณสักสิบห้านาที แล้วส่วนผสมก็จะมีปลาร้าไผอยู่ใกล้ได้กินได้แหละพี่น้องกินหอมของผักขะแยงเนาะ กระสันก็เสื่อนหอมดอกผักขะแยงบ่เนาะ ยามมื้อแลงหลายเพราะว่ากินคนสองคนเนาะ ได้แล้วพิมพ์ก็สมาทุบมาโลกโปกเปกต้มพี่น้องต้มประมาณสักสิบห้านาที แล้วส่วนผสมก็จะมีปลาร้าแห้งพากันม่วนนั่นเด้พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพร้อมกินแล้วพี่น้อง ตักใส่ถ้วย หลายเพราะว่ากินคนสองคนเนาะ ได้แล้วพิมพ์ก็สมาทุบมาโลกโปกเปกต้มพี่น้องต้มประมาณสักสิบห้านาที แล้วส่วนผสมก็จะมีปลาร้าถ้วยกระบอกใหญ่เดี๋ยวพี่น้องกินผู้เดียว กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปแกงหน่อไม้หลายเพราะว่ากินคนสองคนเนาะ ได้แต่พิมพ์ก็สมาทุบมาโลกโปกเปกต้มพี่น้องต้มประมาณสักสิบห้านาที และส่วนผสมก็จะมีปลาร้าถ้วยกระบอกใหญ่เดี๋ยวพี่น้องกินผู้เดียว กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปแกงหน่อไม้ เครื่องปั่นแล้วก็มาเทลงหม้อเลยจ้า เทส่วนผสมลงไปก็คือข้าวเบื่อกับพริกนะคะทุกคน ชูรสเวลาแกงประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีเนาะพี่น้อง ประมาณนั้นเนาะประมาณสิบห้า สิบนาทีพี่น้องเอาเอาแค่สิบนาทีพอ เนี่ยตอนนี้ชูรสนะคะทุกคน แล้วก็มีข้าวเบื่อตำใส่พริกแล้วก็มีผักขะแยงแล้วก็ลูกโดด เอาใบยะนางที่พิมพ์ปั่นใส่เวลาแกงประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีเนาะพี่น้อง